Teacher Anpun
มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมดแปดมาตรานะคะ นักเรียน มีทั้งหมดแปดมาตรา ลืมไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย มาตราตัวสะกดมีแปดมาตราจำไว้นะคะ ทั้งหมดคือมีแปดมาตรา ไม่ใช่สี่มาตรานะลูกแปดมาตราคือมาตราที่เราเรียนไปแล้วจำได้ไหมครั้งก่อน มาตราที่มีตัวสะกดแค่ตัวเดียวอะค่ะ มีมาตรากง กลม เกย และเกิล นี่คือสี่ตัวนี้นะคะ แล้วที่เรากำลังจะเรียนเพิ่มไปอีกสี่ตัว ก็คือกก กด กล และกบ เห็นไหมคะ อ่า รวมทั้งหมดเป็นแปดมาตรานะคะ เมื่อวานนี้คุณครูส่งคลิปให้ไปแล้ว บางคนก็อาจจะได้ดูว่าทุกครั้งที่ อะไรเอ่ย มนลักบอกเปิดไม่ได้ อ๋อ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวรอคำถามต่อไป เดี๋ยวครูถาม เดี๋ยวครูถามมนลัก มนลักจองแล้วหนึ่งคำถามเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มังกรก็เปิดไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ครูปิดไมค์ คุณครูจะเปิด เปิดให้เฉพาะคนที่คุณครูถามเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดให้นักเรียนเปิดทั้งหมด บางคนอาจจะมีเสียงรบกวน เดี๋ยวมันจะรบกวนเพื่อนคนอื่นเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะทีนี้ดูค่ะ ทบทวน อ่ะ บางคนอาจจะยังไม่ได้ดูคลิป อ่ะครูจะบอกว่าเวลาที่คุณครูส่งคลิปไปให้ดูนักเรียนพยายามดูให้จบหน่อยนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษรออยู่นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ถ้าเกิดดูจนจบแล้วจริงๆเนี่ย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนก็สามารถถามคุณครูก็ได้นะคะ แต่ว่าขออย่างเดียวดูให้จบคลิปก่อน โอเคนะคะ อ่ะทบทวนค่ะ ทบทวน อ๋อ อันนี้ของเมื่อวานเนาะ ลบลบลบ อันนี้ของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูให้คลิปไปดู มาตรากก ตัวสะกดหลายตัว คือนอกจากตัวมันเองแล้วเนี่ย มันสามารถมีตัวสะกดอันอื่นเนี่ย สามารถเป็นตัวสะกดในมาตรานั้นได้นะคะ อย่างมาตรากกมันมีกอไก่เป็นตัวสะกด มันก็ยังมีขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดได้ อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปคำว่าเมฆ คำว่าเมฆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้ว่ามันคือมาตราตัวสะกดไหน มันมีหลายวิธีมากเลยในการที่เราจะแยกมาตราตัวสะกดนะคะ เช่น เราจะดูจากตัวสะกดของมันตัวสุดท้ายตัวนี้ ว่ามันอยู่ในมาตราไหนในสี่มาตรานี้ ในเมื่อเราเจอแล้วมันอยู่ในมาตรากกก็แสดงว่าคำว่าเมฆเป็นคำในมาตรากก เข้าใจไหมคะ แต่บางคนเขาอาจจะดูแบบดูแบบนี้ก็ได้ เขียนมาเป็นคำอ่านค่ะ เวลาที่เราเขียนคำว่าเมฆเป็นคำอ่านนะคะ ก็จะได้แบบนี้มเอก เมฆแบบนี้นะคะ พอเราเห็นตัวสะกดและคือกอไก่ ก็จัดอยู่ในมาตรากกแบบนี้ได้เลยเรามั่นใจนะคะ นักเรียนพอเข้าใจนะ อันนี้คือแค่ทบทวนนะคะ เพราะว่าคุณครูส่งคลิปไปแล้วเมื่อวานนะ บางคนบางคนยังไม่ได้ส่งการบ้านเลยนะคะ การบ้านครูให้ทำอะไรเนี่ยเนี่ยคุณครูให้คัดอันเนี้ยลงในสมุดนะคะ ต่อไปมาตรากฎ มาตรากฎเนี่ย จะมีตัวสะกดอื่นๆเยอะมากกว่ามาตราตัวสะกดทั่วไป นับสินักเรียนนับในหนังสือตัวเองซิว่ามันมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า รวมตัวมันเองเป็น สิบหก ตัว เยอะไหมคะ เยอะมากนะคะ แล้วคำในมาตรากฎเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมาย อย่างที่ครูยกตัวอย่างวันนั้นไปก็คือคำว่ารูปในคลิปนะคำว่ารูป นี่ก็คือมาตรากฎ นะคะ โอ้ไม่ใช่สิลูกขออภัย คำว่ากฎ เมื่อกี้นี้มาตรากบ ขออภัยค่ะ คำว่ากฎอย่างเงี้ยนะคะ พอเราเอามาเขียนคำอ่าน มันก็จะเป็นกอโอดอกฎ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เข้ามากี่คนแล้วเนี่ย โอ้ยี่สิบสอง เยอะค่อนข้างเยอะ เยอะพอสมควรนะคะ ใครยกตัวอย่างมาตรากฎให้ครูอีกได้บ้างเนี่ย ยกตัวอย่างมาตรากฎให้ครูหน่อยสิ ใครมนลักมนลัก ไหนมนลักอยู่ไหน หามนลัก มนลักกดอันมิวค่ะ แล้วตอบครูซิยกตัวอย่างคำมาตรากฎให้หน่อยสักหนึ่งคำ
มาตราไม่กดมีดอเด็ก
เออ ดอเด็กสะกด
ดอเด็ก ดอเด็ก คำที่มีดอเด็ก
ทำอะไรก็ได้ลูก
วิ วิหดวิหดวิคำที่มีดอเด็กอะ
คำว่าอะไร
คำที่มีดอ
คำว่าอะไรคะ
คำที่มีดอเด็กไง
คำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่ะคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่ะ
จ้ะ
เอาคิดคนอื่นก็คิดนะ คนอื่นก็คิดสิ
ปรากฏ พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ ปรากฏ พิมพ์
อ่าอ่าพิมพ์อ่ะจะพิมพ์ถ้าพิมพ์ปิดไมค์นะคะ ไหนมาตรากฎนักเรียนลองคิดมาตรากฎแล้วพิมพ์มาในช่องแชทให้ครูซิ คิดคำมาตรากฎค่ะคำมาตรากฎคือต้องสะกดด้วยดอเด็กหรือจะสะกดด้วย ตัวพวกนี้อ่ะ ตัวเหล่านี้ก็ได้นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะปรากฏคนอื่นล่ะคะพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาในช่องแชทเลยปรากฏได้คำว่ากฎ กฎตัวที่ครูเขียนตรงนี้นะคะคือกฎหมายนะคะอย่างที่ปรากฏที่มนลักษ์พิมพ์มาใช้ถูกต้องนะคะต้องใช้ตอประตักเก่งมากนะคะ คนอื่นล่ะ พิมพ์มาในช่องแชทสิลูก คำที่อยู่ในมาตรากฎมีอีกไหม มีไหมคะ มีไหมคะ หายหมดเลยเหรอ คนอื่น คนอื่น พิมพ์มาได้นะคะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่นะ มีไหม ปฏิทิน ปฏิทินยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าปฏิทินเนี่ย ตัวสะกดคือนอหนูนะลูก ปฏิทินตัวสะกดคือนอหนู ยังไม่ใช่นะ เห็นไหมคะ ปฏิทิน เอามาตรากฎก่อนนะ ปฏิทินตัวนี้นะคะ มันเป็นนอหนูนะ ถ้ามาตรากฎจะต้องมีตัวสะกดคำเหล่านี้ที่เขายกตัวอย่างมานะลูก เก่งมาก ดีแล้วนะคะ กล้าแสดงความคิดเห็นดีมากนะคะ อ่ะ คำเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนักเรียน อ่า เช่นคำว่าพิชิต อย่างในดูในคำในตารางเห็นไหม พิชิต ตัวเนี้ยต่อเต่า ปฏิเสธ ปฏิเสธ เก่งมาก ปฏิเสธ เออ บางคน บางคนแบบมีไหวพริบ เอ้ย เอาคำจากข้างล่างก็ได้นะคะ ปฏิเสธ เห็นไหมคะ ตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวสะกดของมันคือทอทง อันนี้ทอทงนะ คำว่าเศษพอเราเอามาเขียนคำอ่าน มันก็จะได้สอเอดอเศษแบบนี้นะคะ เก่งมาก มีอีกไหม ถ้าหมดแล้วผ่านไปมาตราอื่นนะคะ จบไปมาตรากฎนะ ทีนี้เรามาดูมาตรากลค่ะ เรามาดูมาตรากล เดี๋ยวนะ อ่ะ มาตรากลนะคะ จะมีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะนักเรียน มีนอหนูเป็นตัวสะกดแต่นอกจากนอหนูก็ยังมีอันอื่นด้วยนะคะ มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬานั่นเองค่ะ คำในมาตรากลนี่ก็เยอะนะคะ ต่อให้มันใช้ตัวพวกนี้เป็นตัวสะกดเนี่ย เวลาที่เราอ่านมันก็จะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด อย่างที่ครูยกตัวอย่างในคลิปไปก็จะเป็นคำว่าวานเนาะ วานตัวนี้ รู้จักไหมคะ รู้จักวานตัวนี้ไหมคะ วานที่อยู่ในทะเลนะคะ เวลาที่เราเอามาเขียนคำอ่านนะ มันก็จะได้วออานอวานแบบนี้นะคะ หรือคำว่าบุญ คำว่าบุญ บุญเนี่ยจะสะกดด้วย ยอหญิงนะคะ บุญเนี่ยจะสะกดด้วยยอหญิง เวลาที่เราเอามาเขียนคำอ่านเนี่ยมันก็จะเขียนว่าบออุ นอบุญแบบนี้นะคะก็จัดอยู่ใน มาตรากลหมดเลยนะคะเพราะว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยไม่ยากใช่ไหมนักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าใจแน่นอน ทีนี้เรามาดูมาตรากบค่ะดูมาตรากบอันนี้ทบทวนนะเพราะว่าบางคนน่ะดูในอ่าในคลิปที่ครูส่งให้เมื่อวานไปแล้วนะคะ มาตรากบ เช่นคำว่ารูปเมื่อกี้นี้ที่ครูยกตัวอย่างผิดไป คำว่ารูป มาตรากบเนี่ยจะมีอยู่แค่สี่ตัวรวมตัวมันเป็นห้านะคะ ปอปลาพอพานพอฟันและพอสำเภาเป็นตัวสะกด คำว่ารูปปอปลาเป็นตัวสะกดเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในมาตรากบเราก็สามารถตอบได้เลยว่าปอปลาเนี่ยเป็นจัดอยู่ในมาตรากบก็ได้แต่บางคนยังไม่ชัวร์เอ้ยจำไม่ได้นะคะลองเขียนคำอ่านดู อ่าลองลองเขียนเป็นคำอ่านดู ก็จะได้แบบนี้รออู บอรูปเห็นไหมคะตัวสะกดก็คือบอใบไม้แบบนี้นะคะ เราก็รู้แล้วในเมื่อสะกดด้วยบอใบไม้แล้วมันก็ต้องอยู่ในมาตรากบแน่นอน ถูกต้องไหมคะอ่าฟังตามไป ทีนี้นะคะ อันนี้คุณครูจะไม่พูดแล้วนะเพราะว่าคุณครูสอนอ่านในคลิปไปแล้วเนาะเนี่ยคำพวกนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยลองเขียนแล้วก็ฝึกอ่านที่บ้านแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปหน้าถัดไปค่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าถัดไป จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัด เขาบอกว่าให้นักเรียน เติมคำในมาตรากกกดกลและกบแล้วก็อ่านคำเหล่านั้นนะคะแต่ว่าคุณครูจะให้เติมอันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างให้นะ ในแต่ละมาตราเช่น อันแรกค่ะเขาให้คำว่าแตกมาเราจะเติมคำว่าอะไรดี เขาให้คำว่าแตกมาเราจะเติมคำว่าอะไรดีใครใครรู้บ้าง เขาให้คำว่าแตกคำต่อไปก็ต้องเป็นมาตรากบ คือคำว่าครูอาจจะคิดคำว่าแตกแยกก็ได้นะคะ แตกแยกแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามันตัดไปนะคะให้นักเรียนกดเข้ามาที่ลิงก์เดิมนะ ถ้ามันตัดไปให้นักเรียนกดเข้ามาที่ลิงก์เดิมนะคะ อ่ะทีนี้ดูต่อไปขนม นักเรียนนึกถึงขนมอะไรบ้างที่ใช้มาตรากบ พิมพ์มาในแชทซิหรือใครจะเปิดไมค์ พิมพ์มาในแชทสิลูก หรือใครจะเปิดไมค์คะ ขนมครกเก่งมาก อภิญญา เอาไปเลยสิบคะแนน ขนมครก ขนมครก เออ เก่งมากนะคะ เขียนไว้ เขียนไว้ก่อน อภิญญาบวกสิบแล้วนะ อ่าเร็วคนอื่น แตกแยก อ่าใช่ใช่ คำว่าเชื้อล่ะ เชื้อ เชื้ออะไรคะ เชื้ออะไรลูก คำต่อไปเชื้อจุดๆๆเขาให้คำว่าเชื้อมา เราจะเติมคำว่าอะไรที่มันอยู่ในมาตรากบ อาจจะไม่ใช่ตัวสะกดก่อน เก่งมากค่ะ กฤษดา กฤษดาเชื้อโรคเก่งมาก เออ อ่ะ กฤษดา ไปเลยสิบคะแนน อ่ะ ทีนี้นักเรียนคะ เดี๋ยวมัน มันจะตัดเนาะให้นักเรียนกดเข้ามาที่ลิงก์เดิมเนาะ เพราะว่ามันหมดเวลาของของมันนะคะ มีคนมีคนตอบมาบริโภค มีคนตอบมาบริโภคใครมนลักมนลักเก่งมากอ่ามนลัก ไปบริโภค